โอ้แมนอยู่พี่น้อง
แม่นแม่นแม่นไปรุ่นมามามาแม่
มาของเราตัว
มาซอยกันไปรุ่นมา
นี่แม่ว่าทิ้งคนเดียว
ใช่ล่ะ
ว่านั่นตัวใหญ่ดอก
ใช่ล่ะ
มันแกนลงไผนี่ติ
ถังมาถังมา โอ้นั่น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 เห็นแล้วพี่น้องโอ้
มาพี่น้องกินข้าวปลาหน้าน้ำแล้วสิพาหาอะไรปลาไหลก่อน
เจ้
เออลืมแหลมแหลมที่ห้องอยู่เลย แหลม
ปูมาทางพี่ ว่าใดเด้นี่แหละยุกกุกนี่แหละพี่น้อง
อย่างดีที่
พาพี่น้องไปไกลๆกัน บ่ได้บ่ได้
ตอนแอนแกน
อยู่รอนี่เต็มอยู่พุ่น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 อยู่กกพุ่นแห่งไหลคักปู
ปลาไหล อือ
พุ่นกกพุ่นทั้งคัก
โอ้พุ่นอ่ะ
เฮ้ยน้อยๆนั่นน่ะ คักขนาด
ไฟต่ำมันใกล้
เฮ้ย อยู่ไปอยู่มันเด้อ
ผมจะมาหาหมูเด้อเตี้ย
เดี๋ยวมาเด้อแม่นยังนั่น
เดี๋ยวมาจมปลาน้ำหมูเด้อเตี้ย
ตัวคุโลอยู่นั่น
ส่วนที่ส่วนน้องหาไหลปลาไหลก่อน
อู้ แหน่แม่
ตามน้ำบก แต่น้องข้างขึ้นแล้วมันถึงไหลลงเหมือนมันเป็น
อ๋อแล้วบางคู่อยู่กลางน่ะแม่นอีหยังปู
จังวะ
ขี้ดินบ่
แมนแมน
คู่ครึ่งหนึ่งอยู่พี่น้อง
เอาไหลโซนนี่ไปก่อน
ยังเถอะเบิ่งกันเฮา
ไหลน้ำหมูนี่ไปก่อนเดี๋ยวหาที่นั่งก็เดียว เอาแม่เอาแม่
เอาแม่เอาแม่โอ้ย เอ้ยคือแม่นแถวนี้เดี๋ยวเมาปุ๋ยโอ้ย
เอาเอาเอารอพระ
ใส่
ผู้สาวว่าย่องว่าแม่นมานะ
อืม
เอ้ย
ได้แล้วพี่น้อง
จับว่าท่านก่อน
พี่น้อง
แต่น่าใส่เฮาบ่ได้ลงมาทำ
หาปลาไหลก่อน นี่หูปลาไหลบ่
โอ้ยยาวปาน
ผู้แท่งก็แท่งไปตัว
ฮะ อืม
ผู้ลือก็ลือมากกันดอก นี่ มันอยู่ปลาไหล
กดไปแท่ง
แท่งเลยแมงสินหาบนผู้มัน ไปลุยลาย
หัวบัว หัวบัวไง
หืม
ไปลุยลายจี
ฮะหัวบัว
ห่วย ไปวางกันเด้อ
ก็สิบ่ไปเลย
เดี๋ยวพอหูปลาไหลไงขึ้นมืออยู่ยังไง แท่งนี่ละ
ฮะ ไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะ
ปลาไหลเหรอมันลง
ไป
น้อย
โอ้
ตัวน้อยติตัวน้อยคนเนี่ย ปล่อยมันไป มันเป็นยังไง
ยังไงยังไงมันจะมาอยู่
เอาพี่น้องแม่มันสินพ่อหู้แล้ว
เดี๋ยวเรา
บ่มันพองูเด้
ฮะ
พอตูมันไป้เห็นนี่ล่ะนะ
โอ พ่อโตได้ตี
เนี่ยเห็นสั่นแล้ว
นี่เนาะพี่น้อง
ใช่ล่ะใช่ล่ะโอ้ยได้
นั่นน่ะ โอ้
เดี๋ยว
แล้วได้แล้วโอ้
ตัวหนึ่งอ่ะพี่น้อง
เอา
บ่ได้อันนั้นยาก นี่เออนั่น
อันหู้หนึ่ง
ทีมงานสาแปดมาแล้วพี่น้องว่าที ถอยลูกถอยถอย ถอยลูกถอยถอย
อือหือฉลาดลูก
ไหนล่ะ
ตัวหน่อย
เบิ่ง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  ถอยตัวนี้ถอยตัวนี้
เอาละพี่น้องบัดนี้โอ้ยซอยกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ลง
แม่น้องไผสิอัน
แท่งซอยกัน
เด็กบ่
วัยรุ่นกับเบาปุ๋ยกับถางหญ้าออก อ่ะ มือแท่งหลายคนเด้อพี่น้องวันนี้แม่น้องไปโอ้ยกบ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 
กบแล้ว
ครบครบ
กบนี่นี่นี่เออนั่นละแม่สิน อ่ะ
ได้แล้ว
ได้บ่
เออได้แล้วนั่น
อ่ะถังเขาดิ
อืม
ถังเขา
นี่โอ้โห โอ้โห
อ๋อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพอรุ่นกับเบาปุ๋ยกับสิฮือหญ้า
ต้นนักแหลมของพ่อเฮี้ยงสิ แมงหูปอะไรวะ
แม่น้องไผ่แม่น้องไอแท่งปลาไหลกับแม่มันสินสามคนเด้อพี่น้องมื้อนี้มือแท่ง สิได้คือบ่ได้มาลุ้นน้ำกัน
งูป่าว่าห้อยงูป่าจังซั่น
อ่ะ
แม่นแม่นห้อยงูป่ากันเป็นซั่น
โอ้ปลาไหลหน่อยด้วยนี่
เนี่ย เอาขึ้นมานะ
โอ้
ขึ้นมา
ยหญ้าก็หนาแต่พี่น้องเอ้ย เอา
สองปีสามปี
อุ้ยปลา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 
เดี๋ยวนะ เอา
แม่นบ่ปู
แม่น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 
เดี๋ยว เอาเอาแม่
เอาไงน่าได้ไงโอ้ยแล้วไปแล้ว
โอ้ยก่อน โอ้
ไปใช้
ไปแล้วเนี่ย
เอาแหลมแหลมระวังเด้อแหลม
โอ้ย
ว่าท่านช่วย
เฮ้ยมันลงไป
แหลมสั่ง
เอาพี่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 
เอา แหลมแหลมแหลมระวังแหลมแหลมแหลม
พี่พี่พี่หาบ่แหลมแหลม
แหลม
เอาขึ้นไป
แหลม
อยู่หลังอยู่ทั้ง
ยาอยู่หลัง
อยู่หลัง ไปแล้ว
เห็นไหมเห็นมั้ย ไปแล้ว
ไปแล้ว ประดังเอาประดังลงประดังส่วนประดังลงก่อน
ลงแล้ว
นะผู้ขอขึ้นพูดถึง
หมดมันหมดได้ยังไงเนาะ
โอ้ยอย่าประดังลงมัน
ได้ล่ะ
ถือว่า
เอ้ยพอรุ่นมาเบิ่งเด้อ
อ่า
ไปเขาใกล้บ่ได้ปานใดเด้
โอ้ย
ไปย่าน
มันคืออสมอแท้
เดี๋ยวแม่มันสินเบิ่งก่อน
เป็นซีนอยู่ตึกตักอยู่ติ
มาจอยแม่มันสินได้เป็นเขา
เดี๋ยวหาแนวจอดังอีกก่อน
เดี๋ยวเบิ่งต้นพี่น้อง
อาเจียนบ่แม่น
โอ้แม่นอยู่พี่น้อง
แม่นแม่นแม่นไปรุ่นมามา
เชื่อ อ่าน้องวาวตัว
มาแม่
มาจอยกันไปรุ่นมา
งามงามพี่น้องก็ได้
นี่แม่มันสินคนเดียว
ไหนล่ะ
ว่านั่นตัวใหญ่ดอก
ได้
ไหนล่ะ
ถังมา
แกน้องไผนี่ติ
ถังมาถังมา โอ้นั่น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 เห็นแล้วพี่น้องโอ้ ตั้งไว้แม่น้องไฟถือร่องเบิ่งแน่เนาะ <laughs> สิเป็นจังได
เออเนาะเห็นแล้วพี่น้อง
แม่น้องไปกับแท่งอยู่รอนนี่ล่ะ
เอ๊ะใส่ล่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะพี่น้อง
ให้มันถือกแล้วบ่ฮู้บุ
บู
ถือกแล้วมันเป็นจังไดเนาะพี่น้อง
โอ้ยเป็นหยังสิบ่ฮู้มันดิน
เตี้ย
อืม มันดินเด้ เดี๋ยวล่ะออกไปไป โอ้เกี่ยวแหลมย่างคัก อืม ยาก็หกคักหกแน่เนาะไปรุ่นเนาะ
สอบสามสี่แล้ว
อืม
สองปีดิ
แต่ว่าทางพุ่นบ่หกปานทางนี้เด้
ฮะ
พุ่นทางพุ่นบ่หก
ที่นี่ว่า
อ่าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบัดนี้
คือจังมันหูไปพุ่นละปู
โอ้ยยังได้เกี่ยวเข้าไปใน
ไปทางไหน
พุ่นน่ะ
แท้
เป็นทางเทิงตี
เอา
ลงมาไปว่าปุ้ยแทงซอยกัน
เอา แทงจากทางเทิงลงมาเป็นหยังล่ะ
แม่ปุ้ยมา
อ้างยาสิดึงไว้ซะ
ก็บ่เป็นหยังล่ะยามันค่ายหยา
เอาดึงขึ้นเออเออเออแม่น้องไอ้ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปเออนั่น
จิกกันนะ
เอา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 
เดี๋ยว
มือแหลมหลายคักเด้พี่น้องมื้อนี้มีมือแหลมหลาย
ได้ได้ได้เอา
มีเหลี่ยมดิตี
มีแต่มือแหลมเด้มื้อนี้
จ้าจ้าโอเค
มือฝึกใหม่ก็มีแม่น้องไปแม่น้องไอ้
เอาเอาไปตัวตีนหลวงนี่ล่ะ
ฮึ พอดีมับเด้อตี
แม่นบ่ไอ้ปุ้ย
แม่บ่าวปุ้ยถือบ่เหมือนบ่าวปุ้ยแม่นบ่
บ่ แม่นดอก
เนี่ยหูมันยืดร้อนนี่แม่มันสินี่ระยะนี่แม่นนี่นี่แม่นบ่ พูดว่าแม่นไปดิ แท้ไหมพี่เบิ่ง
บ่ได้ปู
แม่นเป็นเด้ฮะ
สุดเด้นี่ เด้นี่
สุด
บ่มีหูเด้
โอ้ย
โอ้ไปไปพุ่น
เออ ไปทางเลย
เดี๋ยว หากันพี่น้อง บ่มี
แท่งยำมึง
ก็เลยบ่มเบ่มเบ่มมันน้ำหัวข้างพุ่นก็ข้างข้างเครื่องข้างข้างว่า
แม่นบ่
เนี่ยมีหมองหัวไว้
หัวคือสิหัวค่อยแท้
ฮะ
เดี๋ยวบ่ฮู้นี่กันพี่น้อง
มันน้ำมันสิมาสูนนี่บ่
แม่มันสินแท้มันก่อน สินหูไปบ่
นี่ขึ้นทางเทิงขึ้นพี่น้อง ฮะ
อ๋อน้ำมันไหลมาจากหน้าที่เฒ่า
น้ำ น้ำปลาไหลแล้วล่ะ เออถึงแล้วติ
ฮะ
บ่
แม่นบ่คือมันน้ำน้ำไหลมาจากทางไหนนั่นน่ะ
มันขนาดมีหัว ไหลบ่
ไหลอยู่คือเก่านั่นล่ะ
บ่มันเป็นหูคือน้ำปลาไหลซื่อๆนี่นะว่า
มันสิไหลไปตอดพุ่นอยู่บ่ ผู้ใหญ่ปาน
หูปลาไหลนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยำเหมือนกันพี่น้องมันยำยากอยู่มันไข่หยา
อืม
เป็นดินเกรียนๆเลย
มันไข่หยา ปิดก่อน ปิดไป
โอ้เดี๋ยวยาเบิ่งก่อนนะแถมได้
ว่าเขาสวมปลาหมองอยู่นี่ตัวหมองเนี่ย
อืม
ไปเดี๋ยวนะ เจ้าสาว
เอาลงนี่เฮ็ดดิ
เป็นไงอยู่สาว
พ่อไปย่ำเลย
ว่าคนใหญ่สิไปขอนอยู่หม่องป้าบัวพุ่นบ่เนาะ
รอบมือติ จังว่า
ไปว่าเนาะ
ถ้าเขาปลาไหลกับมักอยู่นำหัวบัวดีๆเลยมันถือว่าเป็นเสียมตัว คือเสียงปากไงบ่
ว่าคนใหญ่ไปอยู่
บ่นอนมันติด
มันนอนดึง เอามาอยู่ของผม
โอ้เสียมปลาคนใหญ่ไปอยู่
โอ้
เสียงปากไง
พากันขอนไปอยู่
มันบ่ล่ะปูมันนอนละงาอยู่
เปิดเบิ่งกันน่ะ
ไง
นั่นเดี๋ยวมึงมองอยู่
ฮะ เปิดเบิ่ง
นี่เขา
ก็ก็สิบกลงมาหมด
หอแท้เบิ่งแม่นสิ
เอาแหลม
โอ้มาผับสอง
ยังหรอบ่ปุ้ย
พูนพูนพูนไปไหม
โอ้ เดี๋ยวเด้อบ่ปุ้ยเดี๋ยวเด้อ
เออ
ได้
น่าจะได้ไหม
ปะโทปะโท
ยังไงยังได้
อ๋อ อยู่ที่ไหน
อ่าจับ
เอาอยู่ใจอ่ะ
โอ้พี่น้องบ่ปุ้ยได้
โอ้ พี่น้องกูก็แท่งได้
ได้ได้พี่น้อง
ไปเลยตัว
ปลาไหลติพญรุ่นวันนี้นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแหลมบอกกันแหลมบอกกัน
ไอ้เตี้ยเอาจับเอาจับเอาพี่รุ่น
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
โอ้
อืม
ย
เอามาเร็ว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 
เอา
เอาเอาเอา
โอ้ยบ่มีหยังดอกพี่น้องมีตู้ย่าน
อืม เอาที่นี่ดอกเว้ยพี่น้องมันตัวสองตัวให้เด้
ฮะ ก็ไข่นั่นล่ะว่าหันว่าปุ๋ยได้มาตัวใหญ่เด้
เจ้ผู้บ่มีแหลม
แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาอยู่ที่ตม
โอ้ยเหลี่ยม เป็นพุ่งเทียงนะ
เราอยู่ที่ตม
พูดมาหามาทุ่มพ่ออยู่
อันผู้ที่กล่องก็มีแหลมจำหมูจะเห็นเด้นี่
ลงมาเที่ยง
จอกจอกไปเรื่อยล่ะ
หมู
ถ้ามีปลาก็ใหญ่คนหล่นออกมา
ดวงอยู่กับเจ้าบ่บู
ฮะ
ดวงอยู่กับเจ้าบ่สนุก
จังหวะนั่นล่ะ
เดี๋ยวเล่นไม่เลย
ดึงออกมาเออแต่เขาปลาก็ใหญ่สุรูสิดีเด้เนาะไปไปแล้วไปแล้วได้ปะ
เดี๋ยวอยู่
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะโอ้ย
อีได้ไหม
ไอ้ใครอยู่ใครอยู่จับท่านอยู่พี่น้อง
เอาเลยไหมวันที่ว่าท่านอืมหัว
<laughs> กันปลาไหลนี่
กูห้องน้ำกันละได้จี
กันลงตมเลยก็นั่นเอาว่าท่านแล้วพี่รุ่นฮะป้าปุ้ยได้ยังเดี๋ยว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 โอ้
ขอโทษ
ป้าปุ้ยก็ได้เดี๋ยวพี่น้อง
เขาเลี้ยวพะนะ
เท่าแล้วเท่าแล้ว
ได้แล้วได้แล้วป้าปุ้ยก็ได้
เขาเลี้ยวพะ
โอ้
เออ
โห
ที่สิวางเนี่ยแหละว่าเขาเลี้ยวรถละ
เกียร์นั่น
ห้องดูไรโอ๊ตบ่ได้มาหาหมู่หรอก
แม่น้องไผ่
แต่แล้วเนาะอดมาไหลเลยเสียงห้อง
เดี๋ยว
แม่น้องไผ่กลับมาหาหมู่ดอกพี่น้อง
อยากอยู่น้ำยามัน
อ่ะน้ำยาสองอันพี่เด้อยายันพากันแล่นตำเหยียบ
อืม ผมจะไม่เต้าไม่งั้นจริงจริงจริง
บ่ปุ้ยเรียนประกวดเอาเลย
ไม่ควรตัวเลยหรอกเจ้าน้อยกว่าอีกต้นลายนี่พี่น้องเดี๋ยวไปน้ำหาไปน้ำนี่ละ
ไหนเลยโอ้ยเดี๋ยวเด้อแม่มันสิน
โอ้พูดอ่ะขอโทษจก
ปะโทพ่อแหลมติแม่มันสิน
โอ้บ่ได้แหลม
เลยติ
บ่บ่
ยาก
ปะโทเอามือเตะติตัวนี้
เอามือเลยล่ะยะ
มันอยู่บ่ล่ะ
บ่ฮู้
ว้าย
ยิกยิกอะไรยิก
ว้าวโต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 ได้อยู่
ได้อยู่
ขอโทษ
อยู่อยู่อยู่มืออีหลี
คือฝีมือเถอะวะ
อืม
โอ้
บ่มักแหลมบ่แหลมกินตัวกัน
อืมอืม
มาจังกันนะกันบ่แล้วบ่ซื่อๆดอก
เอาแหลมไปพะรุ่น
เนี่ยใส่เนี่ยกลัวไปกินแล้ว
แม่น
ว่าจะใหญ่ๆพวกตาของมาเอง ที่นี่คือเป็นเป็นหูที่คือบุบบับเป็น
มันออกมามันหันปู ไอ้ยังไม่ยังประตู
ให้มายังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าปุ้ยได้ยัง
เอา
ยังแล้วว่าปุ้ยโอ้
ตัวน่ะโอ้
อ้วนน่ะ
ย โอ้ใส่แหลมเลยเลยใส่มือ
น้ำมัน
กำลังมันกำลังมัน
อย่างเดียวใส่มืออย่างเดียวบ่ปุ้ยเอามาเอามา
ใจไวแต่ยามพ่อกระได
เออ
โอ้หาตัวเติมแล้วเว้ย
ได้ได้อยู่พี่น้อง
แหลมใส่มืออย่างเดียวใส่มืออย่างเดียว
เดี๋ยวได้ไปเรียนห้าปากหาซื้อที่แหลมนี่ ถุงมือเป้าว่าได้ต้นนี่
อืม <laughs> แม่ตู่มาบ่ทันมันตัวหมื่น
ก็น้ำเป็นเบา
ตัวหมื่นตัวหมื่นพี่น้อง
อุ้ยมาแต่ไกลๆพี่น้อง
เออ
แต่มันลืมมาให้พี่น้อง
เออ ตัวมันหมื่นไปยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ห่านหอยอีกแล้ว
นั่นดิ
ใส่
นั่นดินั่นดิ
โอ้
เห็นล่ะ
ใส่ล่ะ
ซื้อกูละซื้อกูขากูเพื่อนละ
อือ
เอ้ย เอา
อือ
ต้มเป็ด
เอาเดียวคักแท้
เพราะว่าตัวน้อยๆมันสิเอาไปปล่อยสาเฮาแหม
อันนั้นนั่นเขาหันแม่สินนั่นละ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 เออ เอาปล่อย
เดี๋ยวมาสิเป็นคนที่น่าอูจะไหน เดี๋ยวไม่ได้กินแล้วไม่ซื้อ ที่บ่พอว่าเอาน้ำโค
แก่
นั่นน่ะไปร่องเบิ่งอยู่สั่งบ่ถือให้จักตัวแท้
เดี๋ยวจงเอามือเนี่ยตี
เออ ปกติจกตัวคันมันถือ
จบเด้อ บ่จบว่าแตะพอ
พ่อน้ำมาแต่ไส
จังหวะน้ำมันไหลมา
พี่น้องพี่น้องพี่น้องไอ้พ่อปลาพ่อปลาใส่ล่ะ
ฟ้า
อืม เออ
ตกมันโดดขึ้นมา
ขึ้นขึ้นปลาคอได้นั่นเอาดีดี
อ๋อประตู
เห็นไหมล่ะว้าวพี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เอา
เอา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 
เดี๋ยว
ได้แล้วพี่น้องวันนี้โอ้มันขึ้นมาตัวนี้
ได้แล้ว มันขึ้นมาตั้งเทิง
ขึ้นมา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 พี่น้อง
เห็นแล้ว
ฝุ่นถังเอาอยู่ฝุ่นไปใส่ถังไป แม่มันขึ้นพ่ออีกแล้วพี่น้องโอ้ เอา ท่านบ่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 นั่นนั่นเด้โอ้
ทันอยู่
ยได้อยู่นั่นนั่นได้อยู่พี่น้อง
พองามๆเด้อพี่น้อง
เอ้ยฟังงาม เนี่ยว่า พี่น้องเอ้ยไม่ถูก
ยัง
เป่าน้ำแม่มันสิน ไม่ได้เกิด
พี่น้องหัวซักหัวขวม
เออหัวปักหัวขวบมา เป่าน้ำปลาไหล มันพ่อมาปุ๋ยมาปล่อยอยู่แจนี่ล่ะแม่
มันนั่นมาจวมกับเหยียบมันอยู่ข้างล่าง
เตี้ย
มันบ่เข้าพดัง
มันน่ะบ่หมุนเนาะอยู่ในตุ่ม เอ๊ะไปน่ะ โอ้ยโอ้ยเอาแม่แม่เสียงตัวใหญ่ได้บัดนี้โอ้ยเอาเอาท่านวะโอ้
พี่น้อง
ท่าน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 พี่น้องเอา มันสิมาอยู่เจนแปนจังสี่ตีหิน่ะ
สีสีแบบนี้พี่น้อง
อืม ดุนน้ำกันเด้อพี่น้องหมานอยู่เด้ หมานอยู่ มาแท่งแต่แต่บ่ได้บ่ขวดเอาบ่ได้
มันไม่อยู่แก่ผีที่เนี่ย
อืม มาปุ๋ยก็ได้ไปจากนี่หลายโตอยู่แมวหันนะ
ที่ตรงแท่งเสียก็บ่ได้
เด้อเด้อแม่มันสิน โอ้มันไปอยู่สูงเนาะ นั่นน่ะ
รัดเด้อข้างล่าง
เดี๋ยวยานรัดยุ่นเดี๋ยวรัดยุ่นเดี๋ยวทางสิบ่กล้าจับเด้ใส่ล่ะ
เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะพี่น้อง
เห็นตาหางอยู่นี่เอ้ยแมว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 
ว้าย
นั่นนั่น
หลีกข้างมือแท่งนะ
พี่น้อง
เอ้
ฮะ
ย
หลีกข้างมือ
โอ้ย นี่
โอ้แมวมันสินได้แต่ตัวงามมาสินี่
แท่ง
นี่ว่าต้องแท่งขวดเอาเลย
ครับพี่น้อง
ขวดเอาขวดเอา
เอาแท่งรถเนี่ยเรายันตายเนาะ
เออว่าอยากไหว
เรายันถือตัวมัน
อ่า
ก็สิแท่งไล่ซอย
ไล่ออกให้ซื่อๆได้อ
ไล่ออกให้
บ่มีแต่ตัวงามอยู่ซื่อนี่แม่มันสิไหลออกมา
ได้อยู่ยายา
หลายตัวที่แถวนี้
ตอนเขาจมมันบ่ได้มันมายืนมันยึดในขี้ตมเนาะ
แท่งอยู่สูงสูง
มันอยู่สูงสูงพี่
มันแกนี่
ใช่แม่มันติด
นั่นพี่น้อง
มีกันเดียวเดียวอย่าเป่าอย่าเป่าพี่น้อง
แม่นอีหลี ออกมาอีหลีติ
มาอีหลี
อันเขียนโตว่ากันเสียงมันดังวกวกวกอยู่
เออมันเกินโตมัน
เออ
คุณ อยู่ทางนี้
ยังอีกบ่แม่มันสิน
แต่ยามันอยู่สู้อยู่นี่ล่ะ
เป็นหยังตัวมันเป็นผงเนาะ
แท่งไปเรื่อยๆพี่น้องมันสิโป่งออกมาดอก
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็สิค่อยออกมาเองดอก
แมน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกกันพี่น้อง
แต่ตัวคอยตัวแห้งแหละ
รอรอรอ แม่น
เอาละครับพี่น้องบ้านนี้โอ้ทีมงานครับพี่น้อง อ่ะ แม่มาสินหัดในแม่น้องไผ่เด้อมื้อนี้เราแท่งอย่างเดียวแล้วว่าปูตีนไผบ่ได้สนอย่ามาใกล้ข่อยข่อยจีแท่งอย่างเดียวแล้วว่า
มันนั่นมันย่านแหลม
เบ้ย
บ่พอจักโต
แน่เมื่อมื้อเช้ามาเก็บเอาโลดแล้วแท่งตายกองอากลากน้ำมื้อนี่ <laughs> เอา ทอนี่เป็นทอสีอ่อนครับเราแท่งลงไปลึกหลายเราข้างเกยไว้แล้วว่าอืม เอาดูกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยไปบึ
ลงไปเลยคักหลายเราขึ้นเมื่อใดเราข้างตายไปแล้วล่ะ
อ่ะรถไถคันนี้สิได้ย้ายหม่องเด้อพี่น้องเอ้ยหม่องนี้มันบกแล้วครับนี่ สิได้ย้ายไปโซนพูนครับนี่กำลังมั่ง
อยู่อีกหลายมืออยู่พี่น้องจ้านี่
ห่วยคือว่าปานนี้สิ
บ่แล้วง่ายๆดอก
เป็นต้องเป็นในสิได้กินนั่นเขานำวัด
น้อง
เป็นโลพุ่น
โดนตัวนี้
อยู่ในสองโลพุ่นบ่พุ่นพุ่น
ใส่ โอ้
อืม
หลายตื่มพี่น้องเอ้ย
ตอนสิบ่ได้พี่น้อง
ครับพี่พาน้องลงไปเบิ่งครับ พวกน่ะ เอาบ่หลุดโลดอกพี่น้องเอ้ย
ก็ตัวงาม
แม่นโลละสองร้อยพุ่นนี่มีตัว
ขนาดเอาสามีสามีมันนี่พี่น้อง
อ่ะ
นั่นได้เกิน
ไป
อย่าเพิ่ม
เอา
ฟัง
มามาขึ้นตามระดับสูงแต่
ฝากพี่น้องกัน
หมานอยู่เด้อพี่น้องหาปลา
ฝากพี่ฝากน้องกัน
เอา
ไหลมื้อนี้ฝีมืออัน
เดี๋ยวสิว่าไปจับปลาต่อ แม่วันศิล
แม่มัน
ดู
ทุกคนแหละพี่น้อง
สายแท่งว่าได้ตัวตีเจ้า
จ้าขอบคุณเด้อพี่น้อง
โอ้ตีตีนตีว่าตีสายเกี่ยวกับตีนไม่ใช่ตัว อืม
มันย่านแม่น้องไผ่
ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อหมานอยู่มื้อนี้ปลาไหลได้หลายอยู่ดอก
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับมื้อนี้หาปลาไหลครับตอนน้ำสีบกครับพี่น้องหาปลาไหลถ่าที่เรียกว่าหมาครับพี่น้องเอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับคลิปหน้าพบกันไหมครับโชคดีมีความสุขอย่าเก็บอย่าขายอย่าจนเด้อร่ำรวยทุกคนเอากาครับสวัสดีครั
จ้
บ
จ้าไป
าหมานอยู่เด้อ
ไปส่วนพูนต่อพี่น้อง
ไปส่วนคุณ